ปอกวิด บ่แม่นปอกวิด เขาเจ้าเอิ้นปอกของน้ำมันเละบ้านสะลอยนั่นเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะลอยเด้อ สั่งปอกอันนี้มา หลายคนว่าสะลอยสิเฮ็ดหยังพี่น้องเดาดู ว่าสะลอยสิเฮ็ดห้องน้ำบ่ บ่แม่นจ้า
แล้ว
ฮะ
เฮ็ดกันแท่งน้ำบ่
เฮาสิเอามาปลูกต้นมังกร <laughs> มันปอกละร้อยห้าสิบพันเด้พี่น้อง
โอ้
มันมีสูงกว่านี้แน่เนาะเจ้านะ
เออสูงกว่านี้ก็มีตอนนั้นสูงอ่ะ
เออ สองร้อยสูงกว่านี้
เออครับคันต้องปลูกขึ้นนี่แหละเหมาะ ไม่ต่ำแล้วเนี่ย
เอาลงหันแล้ว
เอาลงเบิดบ่เดียวเลยบ่
แบบใหญ่เป็นว่างให้เฮาก็ได้บ่
ก็จะสิย้ายมาแนวนี้บ่
แม่น
เออก็ได้
<laughs>
ย้ายมาเลยเนาะ
ปลูกไม้บ่ปลูกไม้
ฮะ
ปลูกต้นมังกร
ตามเรียบหัวนี้
เฮ็ดเป็นแถวมาคือคลองถดินนี่
อยู่ในเรียบหัวนี่บ่
บอนเรายืนนะเออ คันว่าเฮ็ดเป็นใหญ่เฮากะ
คันจะลงไว้สองข้างบัดผู้เจ้าจะก็ลงหม่องไหนจัง
<laughs> แม่นฮะสิเกยไปเองโดย
ต้มใส่ก็ได้เนาะเออมันก็บ่ได้นักก็ได้แต่สองคนจับจับไปเลย
เออบ่นักบ่
เอาลงสองข้างแล้ว เอาลงสองข้างเลย
เอาลงสองข้างไว้ก็ได้เฮาสิเกยเองดอก
ก็ได้แล้วสิหามไปใส่เองหรอก
สิปลูกต้นมังกรพี่น้อง มันดินมาคินอันนี้มันปลูกแล้วอื่นมันก็บ่งาม ต้นมังกรน่ะ
จักจะติ้งมันสมสมถังอยู่บ่สมผาอยู่บ่เบิ่งน้ำมันเครื่องนี่จะพักอยู่บ่เออมันมันมันต้องใส่
มันบ่มักหึมน้ำ
ผสมน้ำมันผสมบ่ อันเมียเมียคอยรับเห็นอยู่อยู่เตียงเลย
เขาจะมาส่งถึงที่พี่น้อง
แขนฟ้าตอนริม
อะไรอะไรใจบอกเขา เขาหลังแล้วมาเอาจับแล้วมายืนจับสติง
กับต้นอันนี้ปลูกมักนาวก็งาม
เออคือดิน เออลงทางนี่ก็ได้ครับ
ทุดินบ่รอดยังบ่ได้ก้นซ้ำ <laughs> ผ่าเข้าไปเลย เมื่อวานนี่ขุดยังบ่แล้ว ป้องหันแล้วอ่ะ ต้นมังกรมันบ่มักน้ำนะพี่น้อง ก็ก็สิปลูกสิบคุ้มนะคิดว่าต้นมังกรนะ ไว้กิน สลอยมีเบี้ยมันแล้วซื้อเบี้ยมาเบี้ยละ สหาพันกีบห้วยเกือบสามสิบบาทพี่น้องเบี้ยหนึ่งนะ บ่แม่นเบี้ยมันเป็นท่อนเลยนะ เป็นขอหนึ่งขอหนึ่งน่ะ ซื้อมาสิบกว่าขอ
เอาหลัง
มันติดแล้วสลอยซ้ำไว้ถาเลย เบิ่งถั่วเบเลิน กำลังงาม ก้นถั่วดินหมู่ว่านนี่ก็บ่แล้วซ้ำ ก็เลยผ่าเข้ามาเลยเป็นร่องใครอยู่เข้ามาตามร่อง ต้นมะม่วงสลอยนะพ่อแล้วพี่น้องหกต้น มันแล้วสิเอามาใส่น้ำหลัง เบิ่ง มันติดหรือมันสิตายนี่นะจะเบิ่งข่อยปลูกว่าหั่นน่ะต้นมังกรนะ อุ๊ยติดจ้านางบ่ตายเด้อพี่น้อง พอดีเบิดหน้าฝน อยู่พู อยู่พูมีเหงาหนึ่ง กับท่อสิมาใส่ในนา สองท่อ ท่อละสองร้อย เรียนนาสลอยนะมันมีแต่นั่น คันก่อผัด ก่อเอาพันธะได้ซื้อหินซื้อทรายซื้อปูนมาอีก มันก็ลื่นกันบ่หลายเนาะ แบบนี้อ่ะ ปลูกต้นมะนาวก็งามคือกัน ว่าสิใส่ลักหมออูเอาลักหมออูเพราะลักไม้นี่แหละ ลักไม้เฮ็ดเป็นห่านคือหมออูนี่พี่น้อง ให้มันลอยขึ้นไป ลักเดียวลักเดียวหั้นนะ เอา มังกรก็เอาแต่สีแดงพี่น้องสีขาวนะสลอยบ่มักพันแปดอ่ะเพาะ จะมีเงินหน่อยหลายอยู่บ่
บ่
<laughs> อย่าเปลี่ยน
เขาลืมถือมา
เออ ขอบใจหลายๆ
เออ ใจคือกัน
พันแปดพี่น้องอันนั้นร้อยห้าปอกละร้อยห้าสิบ อันนี้ปอกละสองร้อย เมาเมาเบาอ่อยให้มันแล้วเด้อบ่แล้วบ่ต้องขึ้นมานี่
แล้วตัดของมาทะเลต่อพี่น้อง
ตากคนน้ำกัน
แน่น้อยมาซื้อซื้อเด้อสาว
เจ๊เหล่มาช่วยพี่น้องสะบุงหลัก
บอ แล้วนี่นะไปตัดรถบ่ต้องถามเจ้าของนาให้มันห้ำรถ
เนาะ
เดี๋ยวห้ำนำกัน
ข้าวเจ้าสองพันนี่เม็ดบ่ได้คือกันเลย อันนี้เม็ดปุ้มจ้า หมากปุ้ม ห่วงกับบ่ใหญ่ไปได้หรอก ป้าจะบุญได้เกี่ยวข้าวงาม ลงเอ็ดเลดพี่น้อง
ขนาดว่ามันบ่ชุกได้นี่นะ
อืม
เลยจนก้อยไปเลย สบายดีนะจ๊ะ
ตอนเกี่ยวข้าวเหนียวแนมมาโอ้ยข้าวเจ้าเฮางามว่ะ เทพมันงามแต่ทางขอกมันพี่น้อง
งามจะเป็นบางหมองมันเป็น
ทางกลางมันก็ บางให้ยังสีอยู่
มันงามแต่งามอยู่มันงามแบบ
มันตัดยากเกี่ยวกับเกี่ยวยาก พาดขึ้นมาอีกแล้วจ้า เบิ่งข้าวแถวนี้นะ เป็นด่างเป็นด่างอยู่ เกี่ยวกับบ่ได้นับเลยเนาะ ไม่ใช่ได้จักสอบเนาะ ถ้าแปดกอดีอยู่ ได้อยู่บ่ซาสอบยายจัง ฮะ ซื้อท่อนะไม่ใช่เหรอยาย ไม่ใช่ท่อไม่ใช่ ตัดสามเครื่องพี่น้อง หักบ่ไหวดอก มันตัดยาก เขามันก็แตกเกาะอยู่ได้พี่น้อง เม็ดมันนะ เม็ดปุ่มปุ่ม มันคือเขาขี้นก เขาขี้นกหรือเขาอียายที่อยู่น้ำคะนานะ คือต้นเนี่ย ลุงหลักกับป้าแหล้มาซอย นาเราบกเกี่ยวเพิ่นยันพ้นทำเพิ่นว่า มันทำลงน้ำกันแล้วนะลุงหลัก <laughs> ยิ้มเป้ยเลย
โอ้ยโอ้ยเกือบปากโอ้ย น้าปวดของมันตาย
เงินเงินเงินมาเลย มันไปหาลี่ทางป่าเขา เงินเงินเงิน เงินเงินมานี่มันอยู่ห่ม หลายเติบแล้วลงมาครึ่งเลยเด้พี่น้อง เสร็จแล้วละจ้า ป้าแหล้มาช่วย เบิ่งเขาเจ้าก็โอ้ย เป็นด่างเป็นขี้ล่ายขี้ดอมไปเลยเบิดล่ะ หมาก็บ่ค่อยงาม บ่นักสิได้หอซาวสอบอยู่บ่ปะแหละ แต่ว่าห่วงมันอันนั้นอยู่เนาะ
มันติดค่ะ
มันติดผ้า
ตัวสี่ตัวก้มตัวลบตัวนี้
หมากปุ่มอันนี้นะ หมากทั้งกะซี่ เขามันติดพยาติดผักเลย มันบ่ค่อยงาม โตหังกะซี่โตก้มเบิ้งเขานะ มีหลายรุ่น เกี่ยวมันเบิดเลยจ้า สิได้จักสอบ ตัดสามเครื่อง ตัดยากพี่น้อง แต่ว่าข้าวอันนี้มันใบลายเนาะป้าแหล้ มันแตกกอดีได้เฮาว่ะ แบบนี้นะ ไปเกี่ยวแต่ทั้งเทิงน่ะลำอ่อน เงินแดดบ่จักมาหยังเฮ้ย ตึดทัดตึดทัดคาบเช้าบ่แล้วซ้ำมื้อแลงเนาะ มื้อแลงค่อยต่อแล้วก็จั่งไปเกี่ยวของป้าแหล้ ข้าวหมากด่าง เฮ็ดพ่อเฒ่ากับหลานเขย หอมหอมออกไหม หอมหอมมา คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ไปแล้วสบายดีบ่แล้วซ้ำคาบเช้า เกี่ยวข้าวรอบสุดท้ายของปี